สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคน ถึงแม้ใน Sony Xperia Z ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั้น จะไม่ได้มาพร้อมกับระบบ โอ ไอ เอส เหมือนในกล้องรุ่นอื่นๆ แต่ทาง Sony เองก็มีอะไรมาทดแทนในส่วนนี้อย่างแน่นอนค่ะ ด้วยระบบ SteadyShot Intelligent Active Mode ซึ่งเป็นระบบกันสั่นแบบซอฟต์แวร์ ซึ่งจะช่วยลดการสั่นไหวได้เป็นอย่างดี ล่าสุดทาง Sony เองได้ทำการปล่อยคลิปโปรโมทระบบนี้ และพบว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆค่ะและประสิทธิภาพของมันเองก็เทียบเท่ากับระบบ โอ ไอ เอส เลยก็ว่าได้ แต่ยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าจะมีข้อเสียอะไรตรงไหนบ้างในการใช้งานจริง อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ